สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วจ้า โอเคครับวันนี้เปิดเกมที่เรารักก็พบกับกิจกรรมเติมคูปองรับไอเทมฟรี ผมไปส่องมาแล้ว เติมแค่ 199 ทุกคนก็จะได้ไอเทมอะไรเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็วันนี้กิจกรรมที่เข้ามามีอะไรอัปเดตรู้ที่นี่เป็นที่แรกนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะ ฝากร้านเติมเกม Gor Or For นะฮะพรุ่งนี้นี่คือลูกค้าถล่มทลายถล่มถล่มแน่นอนนะ ทักมากันตั้งแต่เช้าๆนะยังจอนจังหวะว่างนะ เติมคูปองไปก่อนนะครับ เพราะว่า Mystery Box มาเนี่ย ระเบิดแน่นอนผมไม่รู้ว่ารอคิวนานแค่ไหนนะ แล้วก็งานก็จะยุ่งนิดนึงนะครับ โอเคก็ไปโดนกันได้ rate ตามนี้เลยทุกคน ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็โดนมา ยังไม่มีโปรโมชั่นนะ เพราะว่า คนต้องการเยอะเราอย่าเพิ่งจัดโปรตอนเงียบๆเราค่อยจัดโปรนะ อ่ะไปเลย เดี๋ยว วันนี้นะ เดี๋ยวจะเติมให้ดูเลยนะครับว่า 199 บาทเนี่ยมันเร็วมันแรงมันรุนแรงแค่ไหนนะ โอเคอ่ะเริ่มเติมเลยครับ 1 2 3 ไปเดี๋ยวผมเข้าเว็บเติมเกมก่อนนะ อันนี้เป็นเติมเข้า ID ตัวเองไม่ต้องใช้ Open ID อะไรแต่อย่างใดนะครับ เลือกเกม ROV เติมเท่าไหร่เนี่ย370 คูปองแล้วกันไป เรียบร้อยครับ ให้เติมไม่ฉันนี่ เข้ามายังเข้ามาเรียบร้อยนะครับอ่ะ เรามาดูหน้ากิจกรรมกันนะครับ ก็คือกิจกรรมเติมคูปอง มันสูงสุด 199 คูปองนะ เรามาดูกันว่า 199 คูปองอะไรบ้าง ก็คือเราจะได้ชิ้นส่วน Yue นะครับ Scarlet Lotus นะ ไปรับแล้วก็เปิดดูเลย นี่เราก็เป็นการพรีวิวสกิน Yue ไป คร่าวๆนะครับ ก่อนจะสุ่มจริง โอ้โห
You're like an open book.
สวยใช้ได้ แต่สีนี้ยังไม่ใช่ the best ของ Yue นะฮะ ไป ดูสีต่อมีอะไรอีกอ่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งรับนะ เพราะไม่รู้ว่ามันจะอะไรยังไงนะ เดี๋ยวค่อยไปรับนะ เขาบอกว่าเปิดเพื่อรับบัตร Silver และบัตร Gold อย่างละหนึ่งนะอย่าเพิ่งรับบอกเลย แล้วก็อันนี้เป็นขวดนมนะครับ ไปสุ่ม ก็สำหรับใครที่ยังไม่สุ่มนะ ก็อันนี้ก็ประหยัดไปได้ 25 คูปองนะครับสำหรับกิจกรรมนะจากการันตี 250 ก็จะเหลือการันตี 225 นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้มันจะ รีทุกวันหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันแล้วก็นี่คุ้ม โอ้โห เติมได้คัมภีร์ขั้นสูงครับ ราคาเต็มคือ 60 คูปองเชียวนะ แล้วก็นี้ได้อะไร โอ้ ได้คัมภีร์ขั้นสูงอีก 5 อันนะครับ หรือว่าใครจะเลือกสกินก็ แล้วแต่เลยนะครับ ผมก็เลือกคัมภีร์แน่นอนนะ พลิ้วๆนะครับ โอเค กิจกรรมต่อไปนะครับ ที่ จะรีวิวนะ
Water is the
ก็คือชิ้นส่วนของ Yue ครับ 99 คูปองซื้อไปไม่ต้องลำไยครับ เปิดแล้วก็ดูกันเลยว่ามันจะแจ่มแมวแวววาวแค่ไหนนะ โอ้โห เป็นอัน นี้เป็นสีแบบ
You're like an open book.
แนวเลือดหมูนะครับ จัดกันไปได้นะอันนี้สวยใช้ได้นี้โอเคนี่ถือว่าเป็น the best เหมือนกันนะไอของแถมไม่ต้องเอาไม่ต้องใช้เอาใช้นี้ และคราวนี้นะครับมันจะมีกล่องอันนี้อ๋อไม่ใช่อันนี้ของเมื่อวานมันจะมีกล่อง Elegant Rose Yue นะครับน่าจะเป็นสีของ Yue ที่หายากที่สุดนะ มาดูเรทของมันนะครับมันบอกว่า 10% ที่จะได้ ชิ้นส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมซื้อ10กล่องควรออกนะถ้าเรท 10% นะ ไป ดูเลย แต่ผมขออนุญาตเปิดทีละ5กล่องนะครับ แล้วทำไมผมไม่ซื้อทีละ5กล่องแล้วเปิดทีละ5กล่องแล้วเปิดวะ โอเคไม่เป็นไรทุกคนนั่นแหละตามนั้นนะ Let's go 5กล่องแรกไป แล้วถ้าได้มาแล้ว5กล่องมันจะเป็นยังไงรับดิ เห็นไหมคือผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ได้นะ ไป5กล่องอีกอย่าลำไยไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะครับพอ โอเคจบกันกับ Yue นะเดี๋ยวรอเจอกันที่คัมภีร์ขั้นสูงปุ๊กกูโอเคฮะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็หมดไปแล้วนะเป็นคลิปสั้นๆนะครับใครที่อยากสุ่ม Mystery Box เจอกันพรุ่งนี้แน่นอนเดี๋ยวผมจะพยายามหา ID ที่มันโคตรค่อยๆแบบคุ้มหน่อยนะคือ ID ผมเนี่ยมันเล่นอะไรไม่ได้แล้วนะเพราะว่า762ผมยังมี ID นี้ให้ลุ้นนะครับเป็น ID ของเพื่อนนะก็คือ นี่เขามีอยู่725นะก็ลุ้นว่า skin ที่เขาไม่มีเนี่ยเข้า Mystery Box หน่อยเถอะนะ โอเคจะสุ่ม ID นี้หยิบ Miracle กัน400 400 Miracle รัวๆนะฮะโอเควันนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจมากเลยนะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นรับชมเลยนะจ๊ะอ๋อไม่ใช่นั้นอันนั้นของดอยเซอร์นะครับโอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ